ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Arm Fight Thailand นะครับอ่าคราวนี้ข้าง
ขวา
ขวาต่อเลยนะฮะ ใครดูข้างซ้ายไปแล้วดูข้างขวาด้วยนะเดี๋ยวใครดูข้างขวาไปแล้วไม่เห็นซ้ายกลับไปดูซ้ายด้วย นะครับเดี๋ยวดูที่ผลงานรอบนี้โกจะทำได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะโดนกอหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่แน่อาจจะโดน
อ่าจะโดนก็ได้ใครจะไปรู้ มึงออกตัวงี้มึงชนะไปเลยไหม ห่างไกลมากเลย ตรงนี้ ไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้สักไปไม่ค่อยมือก่อนไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้นะตรงนี้นะเอามือให้ได้ตอนนี้จับมือให้ได้ ตรงนี้นิดนึงโอเค
ข้อมือ
โอ้ตัวนี้นึง นี่ก็ แต่แมทนะครับแต่
ถ้าสูงกว่านี้โดนปากเลยนะ
แต่แมท
บรรยากาศมันจะเงียบๆหน่อยนะวันนี้
ยังเหงา
สามคนเหรอ
สามคนชิวๆ
ชิวๆชิวๆ
พยายามมองหาคนอื่น
ไอ้ที่นัดไว้ก็ไม่มา
จะมีใครเล่นรอดมาบ้าง
เล่นๆเลย ไม่ไปเหรอ
ไปสุดแล้ว โอเคเจอได้ยังได้ไหม ต้องคลายหน่อย
นะ
คลายนิดหนึ่งนิดหนึ่งคลาย นิดได้ไหม ไปช่วยอะไร ขึ้นนิดนึงนะ เปิดขึ้นนิดนึงโอ้ขึ้นนิดนึงคลายเข้าไปนิดนึง ก็ งมเข้ามือมางมเข้ามือไอ้ที่ซ้อมมางมเข้ามา วิดเคิร์เข้ามาหาเออวิดเคิร์เข้ามาอย่าให้โกเปิดไปได้ ลากไปก่อน แช่ไว้อ้าวอะไรวะโธ่ โกชนะนะครับหนึ่งยกนะครับ
เอ้ยแต่ท็อปท็อปไม่ขึ้น ไม่ทัน
พอไม่ทันใช่ไหม เข้าฮุกก่อน ไงเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ผิดจังหวะ
ผิดมุมหรือว่าผิดอะไร
ลองใหม่ลองใหม่
ไม่ผิดไม่ผิดดิแต่แรงหมดก่อน
อ๋อแรงหมด แรงหมดก่อน
เฮ้ยแต่หนักหนักหนักขึ้นไปก็หนักขึ้น
โธ่ ทาง
หนักจริง
นึกว่าเป็นอะไรวะเหมือนเหมือนจะลากมาหยุดเฉยเลย
ผมล็อกหลังดึงไว้ไง
เออล็อกไว้ แล้วจังหวะล็อกเสร็จปุ๊บก่อนไปจะไปกระตุกออกไม่ออกนะไม่ออก
ต้องค่อยๆหนีบเขาอ่ะ ถ้าเจอคนหลังขนาดนี้ยาก
ออกยากมันอยู่ในมุมที่ center มันออกยาก
มันพักเลยเหรอ ฟิตแท้
พักนะ
เออ
อ้าว
พักอยู่
เขาไม่พักไม่พักด้วย
เอ้ยมาแล้วอ๋อใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
ไม่ใช่มั้ง
ทรงนี้ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
ขาเบียดกันไม่ใช่
โอ้โหตึงเมื่อกี้
ยืดก่อนยืดก่อน
ก่อนลากเร็วไปหน่อย
เอาให้พร้อมเอาให้พร้อม
ไอ้ที่ฝึกอะ วิกเกอร์กลับมาวิกเกอร์ไม่วิทเลยจะลากไปอย่างเงี้ยมันไม่ไปไง เสียงว่าแหละพูดทำยาก
ไม่ต้องใจเย็นๆนะเราจะ ลากหลังนะข้อมือเราไม่ได้ใจเย็น ใจเย็นนะครับผู้ชมนักกีฬาอู้เจ็ดคน
มาจากไก่ก็เจ็ดคน
สวัสดีครับพี่น้อง ต่อไปยกที่สองเด้อ พี่บอลดูน้องเต้ยดู แดนดู
โอ้ยบอลไม่มาไม่ต้องดูเลย
เออไม่ยอมมาปล่อยให้น้องเหงา
เนี่ยกลัวมึงยังเหงาอยู่
แดนบอกสู้ๆนะ
เลยสู้ๆนะมายกสอง
หายหายตึงยัง
หายตึงยังดีขึ้นยัง
เอาให้หายก่อน
ฮะ
เอาให้หายก่อนก็ได้
ดีขึ้นยัง
ยัง
เออเอาให้หายก่อน
อ่าโอเคหายก่อนไม่ต้องรีบ เวลาเยอะ
พักกล้องก่อนไหมพี่
ฮะ
พักกล้องก่อนไหม
ไม่เป็นไรกล้องถ่ายได้เป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
ใจเย็น ไหนๆมาแล้วก็ลอง
นั่นไงคนนั้นไหม มอไซค์น่ะ
น่าจะมอเตอร์ไซค์มาเองอ่ะรอบนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็มา
ยืดช่วยได้นะ
ช่วยช่วยได้ช่วยได้ยืดช่วยได้
ไม่เสร็จโดนพี่เติ้ลตบต่อ
เชี่ย ขวาไม่ได้เลยว่ะขวายอมแพ้เลย เจ็บยันไหลเลยตอนนี้
เอาไปทำอะไรพี่
ก็นี่แหละซ้อมถี่ไปอ่ะช่วงหลังอ่ะไม่ได้ ซ้อมถี่ไปแล้ว สักพักเดี๋ยวไอ้จอสักพักเดี๋ยวพวกวิกเตอร์เดี๋ยวพวกสตีเว่นอยู่อยู่อย่างเงี้ยไม่ต้อง
เทียบสเกลเทียบสเกลแรงนี่จอร์นแม่งแบบโอเวอร์มากโอเวอร์พวกผมเยอะเลยแบบโอ้โห
หายกันพอดี โอ้วิกเตอร์
ให้ถามผมเอาผมก่อนแดนมันยังเอาไม่อยู่เลยผมว่าไม่อยู่อ่ะ แมตช์เรียงคนนะมันได้ใช้แรงไอ้จอร์นแล้วตุ้มตุ้มตุ้ม
ตั้งให้ยังไม่ลง มายกสอง ทำไมกรถึงตัดสินใจที่จะอยู่มุมนี้วะ
มันจะถนัด
หนีหนีพี่หนี
อ๋อนี้
อ๋อจะหนีโอเคไม่หรอกเห็นมันจะเสียเปรียบ โอ้สักไหลสักแรง ก็
อ้าว
อ้าวโดนเฉยเลยหนึ่งเท่า โดนเฉยเลยเอ้า
แล้วบอกกันหนี
เออบอกกันหนี
ไอ้เราก็เตรียมจะหลุดแล้วมั้งไม่หลุด
พวกดึงไปเฉยแล้วเอ้ากูก็อยากกูก็เอ้า
เพราะว่าเออเออหลุดง่ายๆเลย
เออเออ พวกดึงไปนู่นแล้ว โอ้โดนหลอก
โดนหลอก
โดนหลอกนี่หว่า
ชิบหายแล้ว
ตายห่าแล้วเอาอีกไหมครั้งนี้เชื่อง
ว่าจะหลุดเลยเมื่อกี้ไม่หลุดเลย
นี่เชื่องไปไหนแล้ววะ
ลงเลยเลย
ร้อยพี่ top roll อยู่ถ้าพี่ top roll ไม่ก็ออกพี่ไม่ top
เออ
อยู่ไร
เออ
ให้
งงอยู่
งงอยู่
ให้สักแต้มหน่อยให้สักแต้มหน่อย
เอองงอยู่เออจะเอาไข่กลับบ้านก็ไม่ใช่ที่
เอา
เฮ้ยก็
หลุด
หลุดยังไงก็หลุดโถ
ให้มันหลุด บอกให้หลุดก็หลุด
ไม่หลุดก็เกิน ไม่หลุดก็จะเกินไปแล้ว
แต่มุมหนักอยู่
แต่แม่แต่ครับ
ไม่ได้เบาขนาดนั้น
ยกที่สามนะ
สู้พี่โกไม่ได้ก็เลยลอง top ดู
เออดีดีดี
ดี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 ทำได้ดีนะทำได้ดี
ผมซ้อมซ้อมฮุกกับซ้อม top
ให้คู่กันนะดีสุด
ดีแล้วธรรมดาแหละ เป็นงัดอยู่มุมเดียวเขาก็จับทางได้หมดเลย
เดี๋ยวถ้าหมดแล้วหมดเลย
เออหมดแล้วหมดเลย
หกยกนี่
ตายเลยตายเลยไม่ได้นะ
เหมือนเลวานอ่ะ
เออ
หกยก
หมด
มัวแต่บน
มุมเดียวอย่างเดียว
จะเอาจะมาเพจก็ไม่เพจนะ
เออ ได้เปรียบเรื่องน้ำหนักก็จริงอ่ะแต่พอแบบระยะยาวมันนะ ได้ไหมจับดูก่อน
เดี๋ยว
โอ้ก็ ดี ดี เข้าคุกแล้วเข้าคุกแล้ว หน้าอย่าโดนนิ้วนะครับอย่าให้หน้าโดนนิ้ว ลงไหม อีกนิดนึง
เบิ้ล ไอ้ของเลยทอมองหน้า
สองหนึ่ง มองหน้าแล้วก็ปล่อยเลย
โอ้ยเสียก่อนเนาะ
หมดเร็วจังวะ โอ้โหลาดไปเด้ สองหนึ่ง อ่ะเอาเอาอีกไหมหรือพอก่อน
พักก่อนพี่
อ่าโอเคอ่ะมาจบสรุปสกอร์ก่อนมา
พี่จะลองหก
เอาอีก
เอาอีกเหรอ
ก็ที่สามแล้วไง
มันมันมันเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้
อ่าอ่าโอเคโอเคสามยกแล้ว
สองหนึ่งใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้ตีได้ตีได้
เฮ้ยเผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้หกหก
หกได้หกได้ไม่มีปัญหาถามก่อนไงถามก่อน กลัวจะหมดแบบเมื่อกี้
คูดาวคูดาวไป
เออได้หมดไม่มีปัญหา ตัดได้อยู่แล้วคลิปอะ
ยกสักห้าไหม
ได้
โดนเสียกรหลอกมาเมื่อกี้ โดนเลย
ได้
เดี๋ยวนี้มีแผนหลอกด้วยนะ
มีสับหลอกด้วยนะ ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวนี้
โดนเสียกร ลองเชิงกันแล้ว
สับหลอก สับหลอกเฉย
ข้อมือแตกด้วยนะ
เออ เปิดได้
จอร์จบอกอย่าไปฮุกกับพี่แก
โอ้ใคร ฝั่งไหน
ออกมายกสาม
หายตึงยัง
ดีขึ้นยัง
ไอหายตึงก่อน
หายยัง
ไม่หายตึงก่อน
มึงคูลดาวน์นานมากเลยนะ
ยกสี่
ยกสี่
อีกหน่อยแป๊บนึง
ไปสองยกมา
สองยกนะ
อ่าสองยก กำลังดีห้ากำลังดี ถ้าไหวมันต้องถ้าไหวไปหกก็ได้แต่ถ้าไม่ไหวก็ห้าพอ
แต่รอบก่อนมันก็ได้รอบก่อนเจอชัยภูมิมังกรก็ข้อมือเน่ามา
เออ
บาดเจ็บข้อมือแล้วไม่ได้ลงเลยเหรอ
โอ้
งัดไม่ได้เลย
ยาว
ยาวยาว
งัดยาก
ตกลงน่าจะแค่นี้ คงไม่มา
อ่าเขาจะมา
มามาช้า เป็นไร มาก็มาไม่มาไม่เป็นไร งัดก็เสร็จพอดีแหละ
จะปล่อยใช่ไหม
<laughs> ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อเชื่อถือไม่ได้แล้วเราเลย ก่อนไม่ได้ กำแน่นๆพยายามกำแน่นๆเออกำแน่นๆแต่ให้ข้อมือไม่ถึง เดี๋ยว ก็ ไอ้เว้ยเกือบไม่หลุดนะเนี่ยไปดิ
เฮ้ยแต่เพชรหนักนะรับรับน้ำหนักอะไรนะ อย่าเพชรนะ
มา อย่าเพชรนะ
ไม่เพชรหรอกผมไม่ถนัด
เฮ้ยแต่หนักนะ
แต่เพชรเพชรต้องระวังนะ
หนีได้อยู่
แต่หนักแต่ว่ามันหนักจริงแต่ว่ามันเป็นมุมกดไง
เสี่ยงเจ็บ เออมันมุมกด
มุม
shoulder roll
มุม
เอาไว้หนีพอของผม
เออไว้หนี
เหมือนเราอัดกล้ามเนื้อใส่กันอะแขนเรา
เออ ธรรมดาหรอกมือเราคนเรามันไม่ได้แข็งเท่าแขนอยู่แล้ว โอ้ถ้ามือแข็งกว่าแขนนี่ก็เป็นสัตว์ประหลาดแล้วล่ะ
อาจารย์วัดไม่มาทีวะ
<laughs> จนจะหมดกันแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพี่ยังหลวมๆอยู่
รวมเลยอ่ะ
อืม
กลับมาดู ก็
เลย
ไม่ลงนะลงเรียบร้อย
จะให้ต้านนะ
สามหนึ่งนะ สามหนึ่งนะครับเหลือยกนึงนะไอ้พักก่อนพักก่อน
เดี๋ยวลอง ฮุกเดี๋ยวฮุกดูสุดท้ายต้านดูดิ จัง
พูดอะไรนะ
ฮุกเลยเข้าฮุก
เข้าฮุกเลยสุดท้าย
วัดแรงวัดแรงวัดแรงเลย
วัดแรงเลย
ฮุกก็หมดท็อปก็หมด
มึงหมดเร็วจังวะ
ไปก่อนท็อปพี่ฮุกก็ได้
อย่างว่า table time มีผลก่อนพอไม่ได้ค่อยได้ table time อย่างนี้แหละ
ยังไง
มึงไม่ได้ซ้อมโต๊ะกับคนไง
สภาพใจสภาพอารมณ์มีผล
ใช่ใช่อารมณ์
ใช่
ซ้อมพอไม่ได้ซ้อมโต๊ะกับคนมันแบบ
เนี่ยยังตื่นเต้นเลยเนี่ยจริงขนาดซ้อมบ่อยก่อน
เนี่ย คือเวลาเราซ้อมกับเหล็กอ่ะเราเราเราครบเซตเราก็พักใช่ป่ะล่ะแต่ซ้อมกับคนบางทีมันไม่จบไงมันก็แบบอย่างเงี้ยวนอยู่อย่างเงี้ยเรื่องแรงเรื่องอะไรเทป
นี่ซ้อมเด็กต่อไม่ได้
อืม table time มัน
เหนื่อยกว่าซ้อมเหล็ก
ต้องพักก่อนอ่ะถ้าซ้อมเหล็กต้องพักแล้วค่อยมายกต่อ
ใช่ใช่ เพราะงั้นข้อเขาให้ table time มันเป็น number one อยู่แล้วไง
ยืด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 หน่อย
ซ้อมมาโต๊ะสำคัญ เอาเอาง่ายๆอ่ะเหมือนมึงซ้อมมวยมึงซ้อมแต่วิ่งมึงไม่ต่อยอ่ะ
อยากเห็นพี่โก top ครับต้อง top หลังจากเปิดก่อนไม่ออกก่อน ก่อนม้วนหนักอยู่
เฮ้ยม้วนหนักอยู่เปิดไม่ขึ้น
เปิดไม่ขึ้น
ไม่ไก่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
อายุ เอาเรื่อง
พี่จะฮุกใช่ไหมรอบนี้ เราจะท็อปอยู่ เดี๋ยวตึงตึงอยู่ตึง
แมทกันตกลงอย่างนี้ได้เลย
เออ
หรือจะฮุกไง
เล่น
เอา
ลองดูอันไหนมันมีแรงอันไหนก็งัดอันนั้น
อ่ามีแรงไหนเอานั้นน่ะเอาที่เท่าไหร่ ไอ้มามา
ได้แล้วพี่ผมว่าอันนี้มันเนื้อมันละเอียดไปหน่อย
ก่อน อืม
มันจับไม่ค่อยอยู่กัน แต่ว่าใช้ศอกก็ได้อยู่เอาไว้สไลด์ ไปพอ
แต่ท็อปไม่ได้แล้วพี่ต้องฮุกอย่างเดียว ฮุกก็ได้นะ
ลองดู
แล้วแต่มึงเลย แล้วแต่มึงเลย
แดนบอกหวานเจี๊ยบป่ะวะเนี่ยรอบหน้าก่อน แดน
แรงยิ้มเลย
แดนยิง
ไม่ต้องแดนกับพี่โกแล้ว
โอ้มันจะเจอมันอะ
เจอยากด้วย เอาไหมของสุดท้าย มึงควรต้องออกกำลังกายบ้างนะก่อนออกกำลังกายประเภทแบบเดินนะ
ให้มัน
<laughs> ปอดมึงเริ่มจะเป็นปอดมึงเริ่มจะเป็นไอ้นี่แล้วนะเป็นเลวานแล้วนะ
ให้ร่างกาย เอ้าโอ้ย
ท็อปเฉยท็อปเฉย
เอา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 ใหม่ไม่นับไม่นับไม่นับเอาใหม่มึงชวนมันฮุกไม่ใช่เหรอ เออมึงชวนมันฮุกแล้วมึงไป
โมครับโมครับ
เอาใหม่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 
แล้วก็จะเอาไป
ห้าจุดหนึ่งห้าจุดหนึ่งไม่เป็นไรไม่ตัดด้วย
โทษโทษ
ห้าจุดหนึ่ง ชวนเขาฮุกแล้วไม่ขอเขาแต่เขาเฉยเลยเออใช้ได้เลยเว้ย โอ้ยก็ ดีดี ทำดี
เออหนีบนี่นี่หนีบ
ดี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 
เถอะไปดิเถอะไปเถอะไปเงี้ย เออ
แล้วก็ม้วนข้อมือม้วนข้อมือก่อนม้วนข้อมือ
เออ
ม้วนข้อมือก่อนตัวไม่ไปหรอกม้วนข้อมือไว้เออล้วงที่ลึกที่สุดก่อนยังไม่ต้องรีบลากไม่ต้องรีบลาก โหมันดูดมึง
หมดละ
อ่ะ
โอเคสรุปแมตช์
สรุปอ่ะสรุปสรุปสรุป
แมตช์จะแปลกหน่อย
สรุปสรุปผลนะครับอ่าเป็นโกชนะไปนะครับสี่ต่อหนึ่งนะห้าห้ายกนะครับเป็นเป็นห้าห้าจุดหนึ่งยกนะห้าจุดหนึ่งยกมี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มีแถมมีแถม
มีแถมหน่อยหนึ่งนะครับอ่าเป็นไงผลเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างโก ก่อนเป็นไงบ้าง
หอบกินเลย เอาเรื่องอยู่
เฮ้ยดีขึ้นนะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก่อนว่าไงบ้างก่อนว่าไกโกเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นดีขึ้นครับ
โอ้หนักครับข้อมือหนัก
อาจจะเพิ่งมาซ้อมไปสัก สองอาทิตย์อาจจะยังไม่ฟิตเต็มที่รอบหน้าค่อยว่ากัน
โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวพวกเราไปกันก่อนนะครับอยากเห็นใครมาแมทหรือใครอยากมาแมทกับพวกเรามาแมทกับพวกเราได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊าย
ครับ ครับ
ครับผม
บาย
โอเค แต่แดงน่าจะหนักจริงตอนนี้